สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับสำหรับรีวิวของตัว Modify Ink นะครับ วันนี้ช่างออฟนะครับ จะมาสาธิตการทำรีดเสื้อจากเครื่องทรานเฟอร์นะครับ
ด้วยหมึก sublimation นะครับของ Modify Ink ครับผม
ครับ
เดี๋ยวมาดูความสดกันนะครับ เอาเดี๋ยวขั้นตอนแรกเลยเดี๋ยวมาดูวิธีการตั้งค่าเครื่องก่อนนะครับ
ครับ
เริ่มจาก เสียบปลั๊กแล้วเปิดเครื่องนะครับ แล้วปุ่มแรกกดไปไหนครับช่างออฟ
นี่ครับตั้งอุณหภูมิครับผม ก็คืออุณหภูมิใช้จริงตัวนี้ที่380แต่อุณหภูมิใช้จริงอยู่เราอยู่ที่ตั้งมาที่390ครับผม
อันนี้เสื้อกับพวกแก้วแตกต่างกันไหมครับ
แล้วเราก็ มาตั้งวินาทีที่เราจะทำเสื้อเราก็กดอีกครั้งหนึ่งกดหมดแล้วเรามาตั้งถ้าทำเสื้อก็ประมาณ70วินาทีครับผม
พวกเสื้อพวกแก้วนี่ใช้เวลาเท่ากันไหมครับ
ไม่เท่าครับผม ถ้าแก้วก็จะใช้ประมาณ170วินาทีครับผม แล้วตอนนี้เราก็กดได้ตั้งเวลาได้ที่ก็โอเคเราก็กดหมดแล้วรออุณหภูมิมันไต่ถึง390แล้วเราก็รอมันวิ่งรันนาทีลงแล้วเราค่อยพิมพ์ภาพกันครับ ตอนนี้เราก็รออุณหภูมิ เราก็มาเตรียมภาพ จัดวางไว้บนเสื้อเลยครับ
ครับจัดตำแหน่งภาพใช่ไหมครับ
ครับผม
จัดตำแหน่งภาพนะครับ
โอเค
อันนี้ก็คือเราปริ้นทั้ง A4 เราไม่ได้ไดคัตใช่ไหมครับ ถ้าเราจะเลือกเป็นแบบเฉพาะโลโก้อะไรพวกนี้
ก็ได้เหมือนกันพี่
ก็คือเราต้องไปไดคัตใช่ไหมครับ
ครับผม ครับผม
อันนี้ก็คือรออุณหภูมินะครับ ผ้าชนิดไหนที่ดีที่สุดสำหรับการ เขาเรียกอะไร
สกรีนด้วยหมึก sublimation นะครับเป็นพวกผ้า
ครับครับใช่
TK CK นะครับผม แต่สำหรับพวก cotton นี่จะเหมาะสำหรับใช้เฟกมากกว่า เป็นผ้าสีอะไรเงี้ย
อ๋อนะครับ
แล้วก็มาดูอุณหภูมิเนี่ยว่า run ใกล้ถึงหรือยัง
แล้วรอมันรันขึ้น390ครับผม
ครับต้องให้อุณหภูมิ
แล้วเราค่อย กดลง
อันนี้นะครับก็คือเป็นงานพิมพ์ตัวอย่างที่เราเตรียมไว้นะครับ มีหลากแบบรูป หลากหลายรูปแบบนะครับ มีทั้งโลโก้นะครับ
ท่านสามารถพิมพ์ โลโก้ของร้านลงไปเสื้อแจกลูกค้าเลยครับ เพื่อให้ ลูกค้ารู้จักร้านท่านมากขึ้น
อันนี้ทำไมมันพิมพ์มาแล้วมันอ่านไม่ออกครับ
อันนี้เราปริ้นกลับด้านครับผม
อ๋อนะครับ เพราะว่าเราต้องคว่ำมันลงไป
เพราะใช่ครับผม ถ้าเราไป เนี่ยไปถ้าไปส่องกับไฟเนี่ย
ครับ
อย่างเงี้ยเรียกปริ้นกระจกอะครับ
ครับเป็นแบบกระจก
ครับผมครับผม
ตอนนี้ได้386องศานะครับ87แล้ว
นี่ใกล้390แล้วครับผม เราก็รอตัว วินาทีพอรันถอยหลังลงเราก็กดเครื่องลงไปเลย
อ๋อครับ ก็คือเมื่อถึงอุณหภูมิที่เราตั้งไว้นะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นตัวนับวินาทีแทน ตัวนี้เราจะใช้อยู่ที่70วิใช่ไหมครับ
ครับผมทำเสื้อประมาณ 70วินาทีครับ
ระยะเวลา ครับ ระยะเวลานี่กับชนิดผ้านี่เหมือนกันหมดหรือเปล่าครับ
เหมือนกันหมดครับ
เหมือนกันหมด
คล้ายๆกันครับ
ครับ
ตัวนี้ถ้าซื้อเครื่องจากทางเราเนี่ยเรามีคู่มือวิธีการเซตตั้งค่าให้พร้อมครับพร้อมอบรมวิธีการใช้งาน ถ้าซื้อในงานนี้อยู่ราคาเท่าไหร่ครับช่าง
ซื้อในราคานี้นะครับ ถ้าเป็นเซ็ตโปรโมชั่นเลยครบเซ็ต 4 in 1 ก็อยู่ตอนนี้ 25,500 ครับ พร้อมของแถมอีก10อย่างละ10 รายการ
ครับ
ถ้าเป็นแบบเซ็ตเราสกรีนเสื้ออย่างเดียวก็อยู่ที่ตัวนี้อย่างเดียว 4,900 ครับ แต่ถ้าเป็นหน้าเพจ A3 ก็อยู่ประมาณ 7,900 หน้างานตอนนี้ครับ
ครับ ราคานี้เฉพาะในงาน Printex นะครับ ราคาปกติก็จะเป็นอีกหนึ่งราคานะครับ แต่สอบถามได้ที่ Modify ink ทุกสาขานะครับ หรือสอบถามได้ที่ช่างออฟกับช่างหมักได้เลยโดยตรงนะครับ
ตัวนี้พอวินาทีได้ที่ก็จะมีเสียงดังเราก็กดตัวนี้ครับกด stop แล้วก็รอสักครู่หนึ่งพอเวลาที่เราโหลดมันครับผม
ไงสดไหมครับ
นะครับ สีสันสดใสนะครับ
นี่ออฟจับอย่างนี้
อันนี้นะครับเป็นผลงานพิมพ์ของหมึก Sublimation ของ Modify ink นะครับ
นี่ครับผม
นี่ครับผม
ครับ สีสันคมชัดนะครับ ทุกงานพิมพ์ไม่ทำให้หัวพิมพ์อุดตันนะครับ หรือเกิดอาการฟุ้งสีเพี้ยนนะครับ สามารถทนการซักรีดและ UV ได้นะครับ สนใจติดต่อได้ที่ modifyink.net นะครับ หรือ Modify ink ทุกสาขานะครับ ครับ และติดตามรีวิวดีๆจาก Modify ink ได้เรื่อยๆนะครับ เราจะมีคลิปและเทคนิคมาลงให้ลูกค้าได้ชมกันเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ